ครับก็สวัสดีนะทุกท่านครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปที่แหลมแท่นนะไฟเขียวละ เราก็จะไปที่แหลมแท่นก็ไม่ได้ไปนานแล้วนะ พอดีว่า <laughs> นปอน <laughs> กับเซียนครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกัน เพราะนี่มันก็นะ ไปลองดูกันดีกว่าครับ ตอนนี้เราก็มาถึง หมายแล้วนะ ลืมมาถุงมือไม่จิบหาย ผมก็ว่าจะ เช้านี้นะ ผมก็อันนี้นะ คันเจต้าโมบายนะโมบาย5ท่อนนะ ก็5 ฟุต 10ที่เคยใช้นะ คันสั้นผมจะเอามาใช้ เนี่ยตามหมายแบบนี้ ถ้าเป็นคันสั้นๆนะมัน เพราะเวลายกปลานะ อุ้ยน้ำขุ่น นิดๆเพราะว่าเวลาเรายกปลา มันสั้นนะ มันสั้นดี โอเคเดี๋ยวเราลองเดิน ไม่ได้มานานแล้วเนี่ย เมื่อคืนฝนตกอะ ฝนตกน้ำขุ่นอะเหมือนมันจืดลงเลยนะ มีกลิ่นอะ อย่างแรกเลยมองลูกปลาฮะ มองลูกปลา น้ำเสียเลย สายผมก็ใช้ PE 0.1 นะ เป็นตัวดูเอล ใช้สาย 0.1 แต่น้ำไม่น่าเล่นปลาเลยไม่น่ามีปลานะ ดูนะ จากจับคันยาวๆมาแล้วมาจับคันสั้นๆมันก็จะแปลกๆลองออกไปดูข้างนอกนะ ผมก็ใช้หัวจิก 1.5 นะ เฮ้ยอ้าวนี่ไงโดนไปแล้วไอ้เป้า งับหางไปแล้วครับ มีห่อหมดห่อครับ ถ้ามีเป้าแบบนี้ก็ น่าจะเล่นไมโครมากกว่านะ ไอ้เป้างับหางไว้แล้ว ครับตอนนี้เราก็มาใช้ไอ้นี่ละ ไมโครจิก 1.5 นะ ไม่ไหวครับพี่เป้ามาเล่นหางหนอนอย่างเดียวเลย ขาดหมด พี่เป้ามากัดหางขาดหมด ไม่ไหวครับ เล่นไมโครดีกว่า พี่เป้าเยอะพี่เป้าเยอะ เดี๋ยวเขาดูกันต่อไปครับยังไม่โดนเลย <laughs> ลูกปลาเยอะมากนะ โดนเลยเหรอ
ไม่ได้มาถึงเลยป่ะ
เฮ้ยมาถึงโดนเลยอ่ะ
ตกง่ายอ่ะเนี่ย
นั่นแน่
ตัวเล็กนิดเดียวเองว่ะ
เหรอ แล้วปลามันอยู่ฝั่งนี้แล้วเหรอ
น้ำวนไงบอกแล้วว่าปลาหนีอยู่น้ำวนอยู่เนี่ย
เหรอ เอาดิ
ถ่ายรูปพี่
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ <laughs> วิตัวเอาเหรียญสิเหรียญบาท
ไม่รู้ปลาดุกเลยป่ะ
เป็นก้อนๆเลยเหรอ ไอ้เชี่ยมันเอียงๆวะ มันจะหักแล้วเหรอไหนไอ้นี้เปล่า เฮ้ย อะไรอ่ะ
ไม่หลุดเลย
ปิ่นแก้วเหรอ
มันสีดำอ่ะ
เออ
ผมนึกว่าสีแม่คอแล้วจริง
เฮ้ย
เอาป่ะ
ไม่เอาหรอก ตัวแค่นั้น ปล่อยไปโตปล่อยข้างหลังเลยครับ ปล่อยข้างหลังเลย
เยอะเยอะ เยอะต่อป่ะผมให้น้าไปเกี่ยวปากเยอะต่อป่ะ
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ กระติกมาพอดีเลยไหมครับตัวเล็ก
ไอ้เปียบ
ปล่อยนะปล่อยตัวเล็ก
ไม่ใช่ครับผมใช้ของ dkp ครับเอ้ยโดนอีกแล้ว dkp ครับ
DKP ยับกว่าเชื่อผมนี่
ยับฝ่า ใช่
ยับกว่า
ทางอาเตน
มันหายากหน่อยตอนนี้ กำลังผลิตอยู่
กำลังผลิตอยู่
เฮ้ยมีตัวตาม
เฮ้ยเหรอ
เพื่อนมันตามอ้าว
นั่นไงนั่นไง
เพื่อนมันตาม
เอาเอ๊ะเอา
เพื่อนมันตามเพื่อนมันตามเข้า
เฮ้ย
พี่ก่อนแล้วค่อย
แล้วเริ่มกลับเข้า5 กรัมลองดูได้5 กรัม
5 กรัมก็กัดนะ
มันกัดเดือดอย่างเงี้ย5 กรัมได้นะโน
ใช่ เดี๋ยว
เอากระคันวางตรงนี้แหละ
พี่ย้ายทีมไงเนี่ยมาหาดบอล หาดบอลมานี่ได้ไงเนี่ย
<laughs>
<laughs> ผมอยู่ทุกที่แล้วที่มีปลา
ปกติเห็นอยู่หาดบอลนะไม่ใช่เหรอ
<laughs>
หาดบอลกัดไหม
ไม่ได้ไปนานแล้วครับไม่ได้
ไม่ได้ไปเลยครับ
เหรอ
ไปเลย
ใช่ตอนนี้ขึ้น
ผมเห็นแต่พี่อยู่หาดบอลกัน
อ๋อ
ใช่ก็ตอนช่วงปลายๆปีนู่น
เฮ้ยชุบ
เมื่อวานพวกบอกลุงน้อยอยู่
ลุงน้อยอยู่นี่นี่
ไหน
ไหนอ่ะ
ลุงน้อยอยู่นี่เมื่อวานเนี่ย
ไม่ใช่ว่าเมื่อวานพวกเขาบอกว่าพี่หาดบอลกัดวันนี้ลุงน้อยเลยไปแต่มันกินพักเดียวนะ
ครับ
มันกินช่วงเวลานี้
น้ำเช้า
ใช่ อยู่หน้านี้เลยแถวนี้เลย
อ๋อ
ที่นี่ใช่ไหม
ถ่ายรูปหน่อย
เฮ้ย ตัวแค่นี้นะ
เดี๋ยวไปให้คนอื่น
อ๋อแล้วให้ผมปล่อยทิ้งปะโท
ก็ตันมันเล็กเกิน
โอ้โหใหญ่มันเป็นจะติ๋วเดีย แค่นี้ก็เอาละ
บอกแล้วอย่าเล่นผมผมสวนหมดนะ เฮ้ย
สามแต้มแล้วนะ
โอเค เฮ้ยตะกี้หลุดไปนับ
เออ เราเอาเลยไม่นับโอเค
เฮ้ย ตัวมันเล็กอ่ะ
เอาถุงเปิดถุงเลยเนี่ยเปิดถุงเลยตัวใหญ่
อ่ะ เอออันนี้ได้อยู่
ถุงเลยเอายังใหญ่ได้ยัง
โอเค
ใหญ่ยัง
เอา
เปิดคลิปไปเนี่ย
เปิดอยู่
เดือดว่าเดือด
เดี๋ยวอยู่ไหนวะ
แหลมแท่นต้องลุกเป็นไฟเลยเนี่ยโอเคป่ะ
เฮ้ย เหี้ย เกี่ยวไปไหนวะ
ไอ้เกมมึงปั่นหาดบอลหน่อยไอ้เกมบอกเงี้ย เดี๋ยวมึงเจอแหลมแท่นลุกเป็นไฟเดี๋ยวก็
ถ้าไซส์นี้ก็กินทั้งกระดูกนะแคลเซียมเสริมแคลเซียมหน่อย
มือไม่เลอะ
อ้าวอ้าว
อ้าวไอ้สัตว์ว่าเหมือนกัน
อะไรครับนะ
มันกัดโรยลง ไอ้บ้า
เออมันกัดตอนโรย ครับผม ครับครับ
บ้าเลยกัดโรยลง
ว้าวเหมือนกันนะ
อุตส่าห์คัดขึ้นมาแบบกลางๆ
เออแล้วมันกัดช่วงสายหย่อนอะ
แล้วมันไม่ แล้วมันไม่
วัดไม่ได้จังหวะ
แต่พอปล่อยลงกระชากบึ้กเลย
เออ
รู้สึกเลย
นี่มีตัวตะไล่นะปึ๊กปึ๊กปึ๊กอยู่อะ
ไม่โดนบ้าง
มีตัวไล่ปึ๊กปึ๊กปึ๊ก
ตัวมันเล็กลงแล้วมันโดนเราขึ้นไป
อืม
เที่ยวมัน
<laughs> กะเล่าเต็มถุงแล้ววันเนี้ย
นึกว่าล่อไปหลายที
ป้อน เหรอ เอ้ย ฮะ สายสวยนะ มีเห็บด้วย
นี่เห็บ
<laughs> มีเห็บด้วย
ไหน
นี่ เห็บ
อ๋อปรสิต
ปรสิต
จิ้วเดียว ใกล้เลยใกล้
<laughs>
ใกล้
ก็ที่ข้างกลางๆ
ที่เดิมเลย รอจังหวะมันวนเข้ามา
ใช่
อีกที่ไม่ติด
กัดอยู่ไหมอะ
ไม่ขาด
<laughs>
ติ้งเดียวจริงๆนะ
แล้วมันไม่ทำนะ
ตรงกลางเนี่ยตรงนั้นเลยตรงกลางตรงนั้น เข้าไป นี่ทำอะไรไม่ติดวะ ไม่เบาๆอ่ะ
อย่างกี่มันกินแล้วมันย้อนสายอ่ะ ที่แรกนึกว่าเลี้ยงล่อสายล่อไอ้นี่แล้ว เอาเว้ยเอาเว้ยเฮ้ยหลุดเชี่ย
แม่งชอบอย่างเงี้ย
อะไรวะ
กัดก็กัดเบานะแต่กัดไม่ซ้ำด้วย
อะไรวะ
เดี๋ยวลองเบาๆ
มีเคาะเบานะ ไปละ
เห็นไหม
ฮะ
ไปตายดิ
อะไร ฮะ
ไปตายดิ
ไปสะพานนู่นเหรอไอ้ไปนู้นน่ะ
ไม้ตายไหม
อ๋อฮะไม่ตาย
ดอบบี้
เฮ้ย <laughs> นี่ไง
ดอบเลยมันจะดอบ
เฮ้ยหลุดเฮ้ยอะไรวะ
กูแตก
เฮ้ยมันกัดยังไงวะเนี่ย กากเฮ้ย อ่อนดีกว่า อย่าบอกว่ากากบอกว่าอ่อนดีกว่า
หลายตัวแล้วนะ
ไอ้ยึดเป็ดได้อะไรวะ
ปลาเข็ดหมดเลยมั้ง
กัดยังไง
ไม่ด่าดีแล้ว ผมไม่รู้จะใช้คำอะไรมาด่าแล้วครับ ปล่อยบานว่าเล่นเลย
ไม่ให้นะปอนได้ตัว
มันก็เจ็บปากมันก็ไม่กัดผม
เฮ้ยไง
ไอ้เนี่ย
เห็นไหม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 บอกแล้วมันกัดยังไงแล้วบอก
วิ่งด้วยนะวิ่งแล้วปืนหายไปเลย ปลาอะไรวะ
ไอเดียแหละ
วิ่งด้วยนะ นิดเดียวเองนะไม่หลุดเลย
เออเขาบอกก็ดูเลยดูไปวิ่งขนาดนั้นแล้วยังหลุดอ่ะ
คือมันคาบเหยื่อเข้าปากแล้วมันก็ไม่โดนเบ็ดอย่างเงี้ยหรอ
เออมัน
ไม่เข้าใจ
จะเอ้ยนั่นน่ะน่ะน่ะ
ต้องส่ง
ปิดเฉยเลย ทั้งทรงเลยอ่ะ
เฮ้ยผม
เออนี่ใหญ่อยู่อันนี้ใหญ่อยู่
ทำไมผมสายโดนพันกันนะแล้วมันวิ่งกลับมาวะ
อ้าวเหรอใช่ละใช่ละ ใช่ละ
โอ้ยตัวใหญ่ด้วย
ใช่ละ
โอ้โหเหี้ยพันอย่างนี้ด้วย
เอ้ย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 เดี๋ยวขึ้นก่อนกันนะก่อน
มันพันแบบ เฮ้ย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 พันเหี้ยอะไรอย่างนี้มันได้กู
อุ้ยอุ้ย
เอาดิ แหลก
อ้าวสวัสดีครับ
นี่ครับ
เดี๋ยวนะหรือไหมหรือไหม
แหลก
แหลกละ
แหลกอะ
เดี๋ยวพอเหยียบปากก่อน
เล่นแล้วนะ เดี๋ยวปลาใครวะไปกูต้องคีบวะ
ปากใครวะ
ปลาเพื่อนเราคีบครับปลาเพื่อนเราคีบ พันแก้แล้ว
เอาเดี๋ยว
แก้ให้ผม
เดี๋ยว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 
โอ้โห ตายแล้วพันเละเทะเลย
แล้วพันยังไงวะเนี่ย โอ้โห
มันพันแล้วมันกระโดดไปม้วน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 ด้วย
ต้องกัดนะตัดนะ ตัดเดี๋ยวมันไหม
ตัดเลย ให้ตัด นี่ฉีกเหยื่อผม
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย
อย่าทิ้งเหยื่อนะ
เดี๋ยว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 นะ
ปลาไข่วะ
อุ้ยใหญ่นะ
ใหญ่ดิ ไม่ต้องพูด
เฮ้ยไหนวะเฮ้ย
เล่นอะไรไม่รู้
ถ่ายวีโออะ
ลอกกันเองแล้วครับไหนลอกกันเองครับ ไอ้สองคนมันเล่นอะไรกัน
เลยเลยครับ
แอดมินผสมพันธุ์กันอยู่
ใหญ่ ไอ้กัดมันกัดแปลกๆกัดแบบนะ
ก็แบบ จะเบาก็ไม่เบาจะ
อืม
พูดไม่ถูก
พอมันกัดแล้วแบบมันต้องเหมือนกับส่งสายอ่ะ
กัดส่งวัดไม่ได้กัดส่งโรงพยาบาล ครับผม
เหมือนมันกัดแล้วมันวิ่งตามอ่ะ หายไปแล้วเราจ่าฝูงมาเฮ้ย ดับ อะไรไมโครดับวะ ไมโครดับว่าทำไม่ตายแล้วว่าป
นะตัดสายผม
ลาไม่กัดกูเลยวะ
นะกัดตัดสายผม
ตายแล้วนะฟอนนี่มันแหลมแท่นนะ
นะตัดสายผมทำไมอ่ะ
ไม่ตัดแค่ตัดสายเลย
ตัดสายผม
แต่แล้วไปผูกเบ็ดอีกตัว ตายแล้วนะฟอน เดี๋ยวบอกแล้วอย่าใช้อ่ะ ติดใช้แล้วติด
เคยตัว
ใช้แล้วเคยตัวไง ตายแล้ว ปลาไม่กัดก็รอไม้ตายทั้งนั้นน่ะไมโครดับ ข้างนอกมีอยู่นะ มันกัดตั้งแต่ นั่นไง
มันกินจังหวะโรย
ใช่ปะ
มันตามมาล่อจังหวะโรย
ฮะ วี ดับชัด
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
ดับชัด
นี่ตัวอย่างนะน้องๆ
ดับชัด
มันกินจังหวะโรยลงไอ้สัส กูขอเกียรติออกที่ตรงนี้ ผมนะ
เฮ้ยไปแล้วลากเฮ้ยเอ้ยลากสายวิ่งเลย
บ้าไม่ใช่ช่อนนะ
นั่นไงนั่นไงผมบอกแล้วมันลากสายเฮียเอ้ยมีตัว
ตัวเล็ก
นั่นไหนไหนไหน
ตัวอะไรมาโฉบอ่ะ โอ้โหนะไซเนี่ยนะ
โอ้ยเฮีย เฮีย
เนี่ยผมบอกแล้วไซเนี่ยที่มันไม่ติดอ่ะ
เฮีย เฮีย
ใส่ไว้ก่อนกินทั้งก้าง
เฮีย
กินทั้งก้างปล่อยไป
ดูตัว ลายยังไม่หมดเลย
ไซเนี่ยผมนอนอยู่บ้านดีกว่า โอ้โห
อะไรวะ
ผมว่าผมเล็กกันนะ เล็กของผมเยอะเลยอ่ะ
ปลาแหลมแท่นเนาะ ถ่ายรูปหน่อยไหม ปลาแหลมแท่น เฮ้ยเกือบทิ้งคันเบ็ด ปลาแหลมแท่น
เรื่อย
อะไรวะเนี่ย
ยังไปอยู่ใกล้ๆเลย ตรงใต้ตัวเล็ก
นะ
ที่นะบอกว่าสายวิ่งอ่ะ ปกติดอกมันไม่ค่อยกัดโลดอกไม่กัดโลที่
เออจริง ปกติดอกมันจะต้องแบบวิ่งนั่นไงเอ้ยเนี่ยแว้นเพียบเลยเนี่ย แว้นเพียบเลยเนี่ย เนี่ยใช่เลยนะกี่เนี่ย เบาชิบหาย นั่นไง
แวน
แหวนทั้งนั้นเลยเนี่ย โอ้โหรัวตึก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 เลย
เออ
แม่งรัวตึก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 เลยอ่ะ
แล้วหลุมมันอยู่ตรงนั้น
เออ
หลุมเดียวเลยที่กัดปล่อยสุด เราก็จะตีคู่กันมาตรงนั้น
เอา
พอน้ามาก่อนผมน้าก็จะโดนแล้วผมก็จะโดนต่อ เราก็ไม่ติดทั้งคู่
นี่ไง
เฮ้ยโยนไปโดนเลย
นี่ไงเอ้ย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 
มีซ้าย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โยนไปโดนเลยมีซ้าย
เอ้ยเอ้ยเชี่ยเอ้ยเชี่ย
ไม่ต้องไปไม่ต้องเดินไม่ต้องเดินล้างไว้ไม่ต้องเดิน
เออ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 เฮ้ยใหญ่นะปอน
อะไรวะเนี่ย
ใหญ่ใหญ่
เฮ้ยอย่ามาพันกับผมอีกอะ
อย่าเพิ่งดิ <laughs> ดีไซน์เลย
ไอ้โฉมอ่ะ
ไม่ใช่อ่ะ
แล้วทำไมมันหัวไม่สะบัดอะ
เออ
อะไรอะ
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไง
เฮ้ยใหญ่เว้ย
ใหญ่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 
ใหญ่
ไอ้เหี้ย
ป้าอะไรอะ
ไม่รู้ ออกมา
ล้างไว้ล้างไว้ล้างไว้ไม่ต้องเข้าเออยังไงมันออกมาเองไม่ต้องเดินไปเดินไปมันเข้าเลย
ออกมา
นะ โอ้ยตัวจิ๋วนึงเอาเข้าไปแล้ว ไอ้เหี้ย
เฮ้ยโฉม
อุ้ยโฉมไอ้สัตว์เอ้ย รอโฉมแล้ว
เฮ้ยจะหลุดจะหลุด
ยกได้ยกได้
ได้
ค่อยยกมาเบาๆนะให้มันหมดแรงก่อนให้หมดแรงก่อนไม่เป็นไร
มาแล้วแม่งหนักจัง
ตัวเล็กเดี๋ยวแป๊บเดียวก็หมดแรงแล้ว ค่อยๆยกเบาๆเดี๋ยวให้มันยกขึ้นมาวางตรงนี้
เดี๋ยว
ไม่มีที่อันนี้ด้วย
เฮ้ยเฮียกับ
เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งนะเดี๋ยวนะดูเบ็ดดิโอ้ยกได้ยกได้นะยกมา
เออ นะ
ค่อยๆยกขึ้นมา มานี่อย่ามานี่กันอย่ามานี่กันอย่ามานี่กัน
เออเฮีย
เดี๋ยวยกทีเดียวเลยยกทีเดียวเลย
ไม่ได้เดี๋ยว
เดี๋ยวผมคิดให้ยกมาทีเดียวเลย
นะเดี๋ยวนะ
ยกมาตรงนี้ตรงนี้กว้าง
เดี๋ยวแป๊บ
เดินมาเดินมา
กดผมอีกแล้ว พี่เก๋แก้วอยู่เลย
วิ
เอ็ดเท
นะครับโฉม่โฉมโฉมผม
โฉมครับนะโฉมโฉมผม
โฉมผม ครับ
ไอ้สัตว์โรยเป็นโรยแดกเลย
แดกเลย
แดกเราโรยลงนี่
นี่มันโฉมผมไหมเนี่ย
นี่เป็นถุงอีกแล้วอ่ะเนี่ย บอกแล้วเดี๋ยวแหลมแท่นมันขึ้นไฟบอกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยโดน
สายใหญ่ปะ โอ้แต่คันลง ดีกัน กี่ตัวเนี่ย
ตัวไหน
หลายตัวปะนี่ใช้อะไรต่อ
หอนนักหนอนยาง
อ๋อ
อืม
ตัวไหนเดียวเองพี่
ได้อยู่ได้อยู่สายนี่แหละแท่นเอาอะไรมั่ง ผมมันฟุก ผมมันคือปลาฟุกผมไม่ค่อยนับหรอก
วิไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องลูกไม่ต้องร้อง เบาเบาเบาคนข้างๆเขาอิจฉา
กูเรียกมึงมาทำไมเนี่ย
ไม่ต้องร้องลูกไม่ต้องร้อง
ตรงนี้กูไปช่วยขี้ดีกว่า ปล่อยไม่ทำเองทุกอย่างเลย กูว่าแล้วมันไม่สะบัดหัว
เออ
ก็ถามอยู่ทำไมไม่สะบัดหัว
ใช่
อันนี้ก็บอก
อุ้ยเต็มถุงเลย
เพี้ยเพี้ย
ไม่ลงไปลงไปลงไป
อะไรนะ
ลงไปลงไป
แล้วมันลงไปเอาเลยใช่ไหมผมเห็นน้ายังไม่ทันเคาะเลย
ก็หยอดปุ๊บแม่งซัดเลย
ไม่ใช่อะเดี๋ยวผมไม่น้ำไม่ลงไปแล้วยังไม่ทันเคาะเลยมันแดกแล้ว
แม่งวนมาพอดีใช่
เดี๋ยวไปเจอพอดี ลอยผมขึ้นมาทีเดียวเงียบเลยว่ะ เงียบเลย
จ่าฝูงจ่าฝูง
เงียบเลยเนี่ยโอ้โห
เดี๋ยวเว้ยผมขอให้ดู เป็นไงนั่นไง นั่นไงแล้วบอกเงียบ นั่นไงแล้วบอกเงียบ กัดหนอน กัดหนอนหรือไมโครครับ
นอนดิครับ
ว้าย <laughs> วิตัวใหญ่ว่ะ วีแต่กัดหนอนนะครับ เฮ้ยดับชัด
ไม่หมดแรงด้วย
อี
ไมโครกูหายครับนะ
อ้าว
ไมโครกูหายครับนะ
เฮ้ย อ้าวไม่เหลือแต่หนอนอ้าวอะไรวะน่ะ <laughs> อ้าวอะไรวะน่ะ
กูไม่คุ้มเลยครับนะ
วิวันนี้ตกปลาแพงนี่นะ <laughs> สองตัวนะไมโครอ่ะ เดี๋ยว
ไร้สาร
อะไรวะเนี่ย
เหนื่อยเลย กูจะผูกอะไรดีเนี่ยกูไม่รู้จะผูกอะไรแล้ว ไม่มีสายให้ผูกอะไรแล้วเลยตอนนี้ โอ้ยเธอ ใจอะไรของมึงมันนี่กูไม่เข้าใจว่ะ
เออ
เอาตะกั่วแคโรเนบเหรอ เรามัดสายเก่งด้วยนะขาดตรงขาดแบบไม่เหลือเส้นเลยนะยังอยู่เลยนะมัดเก่งก็วะ
เออ เออ
นั่งมัดตรงไหนดี ไม่ค่อยสนใจเลยไม่ได้มา
เออผมก็ไม่ได้มานานดืนแล้วแม่งไอ้นี่ไงไม่รู้ว่ะ
เลย เก่งที่หาย
<laughs> กัดข้างนอกจริงนะเนี่ย
มีอะไรขึ้นมาเลย
เฮ้ยโดนนะก็โดนแล้วเฮ้ย เฮ้ยตัวใหญ่ด้วย
ไป นิดนิด
มาแล้ว
อุ้ยไอ้คุด
อุ้ยใส่สวยเลยคุด
คุณอะไรปากหมูอ่ะ
ไอ้คุดไอ้คุด
ไม่ใช่คุดเหรอ
ไอ้คุดไอ้คุด
รู้ว่าไอ้คนคุดดีวะ
มีนะข้างนอกนะปอน
ไหน ไกลเลยเหรอ
ข้างนอกมีอยู่
ตก ตัวแล้วผูกทีนึงไม่เอาแล้วนะ ไม่ตกแล้วนะเหี้ย เดี๋ยวจะหาอยู่ข้างบน
<laughs> มันวางอะไรไม่ได้นะมันมีสองมือก็ต้องจับอันนู้นจับอันนี้
ต้องจับไอ้ <coughs> คันเบ็ดระวัง
เออ ไอ้ที่เสียบคันเบ็ดก็ ใช้แล้วมันไงไม่รู้อ่ะ
<coughs> มันแนบตัวเกินมัน
ใช่ใช่ใช่
แต่ก็ยังดีนะเรา
เฮ้ย เฮ้ยหลุดโอ้ย อะไรวะ โอ้โห โอ้โห น้าฟอนเหมือนโฉมเลย กระช่างเหมือนโฉมเลย เฮ้ยโดน โดน อะไรโดนนะปอนโดน ไปอยู่สักไก่อ่ะ ไม่ใช่ <laughs> จะใส่ถุงยังไงโธ่ ไม่โคตรท็อป หัวนู้นเหรอ
กูเราโหลด
เหรอ
ที่ไกลๆนะ
หืม
ผมอุปกรณ์ไม่พร้อมกูเราเลย
<laughs>
สายมันจะขาดเหรอ
เอ้าน้าขาเป็นไรครับ
นะแถวนี้มีร้านนวดเหรอครับ
ทำไมอ่ะ
โอ้ยเจ็บเอวเว้ย
ทำไมครับอุ้ยโอ้โห
ปวดเอวไปหมดเลยนะ ปวดเอวไปหมดเลยนะ
โอ้ยแม่งโคตรขิงเลย
ปวดเอวอะ
แหลมแท่นต้องลุกเป็นไฟ
ปวดเอวไปหมดเลย หาร้านนวดกัน หาร้านนวดกัน
พระคุณไปไหนก็ไปไป
ไหนฮะนี่นะวันนี้สองคนนะโอ้โหหลุดเกือบ10ตัว
ทีละตัว
เวอร์ เวอร์ แค่9ตัวไม่เชื่อมัน
เออหลุดไป9ตัวอ่ะโอเค9ก็9นี่นะ โอเค
อย่าเพิ่งนะ แหลมแท่นต้องลุกเป็นไฟแหลมแท่นต้องลุกเป็น ไฟ
โอเคใครจะมาเล่นก็มานะมาแต่ตัวมันไม่โตตัวไม่ค่อยโตครับแต่ก็พอเล่นได้พอได้สนุก อ่ะ <laughs> ไปแล้วครับบ๊ายบาย